นี่เราจะลอยเท้งเต้งกลางอวกาศแบบนี้เป็นนานแค่ไหนเนี่ย กูก็ไม่รู้แล้วเมื่อไหร่อาร์ตจะลงคลิปเนี่ย เอ่อ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เอาแล้วนะทุกๆคนอย่ามัวรอช้าเรามากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมฮึ กดไปที่ออนไลน์โอเคเริ่มเกม จำไว้นะทุกๆคนเกมเกมนี้ไม่มีสิ่งตายตัวที่แน่นอนคนที่ตอแหลเก่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดดังนั้นแถให้เนียนฆ่าให้ชำนาญเอาแล้วนะใครมีคำถามอะไรไหมฮะ
อ่ะผมครับผม
ไหนว่าไงฮะ
เอ่มคือสงสัยว่าทำไมอาร์ตไม่ลงคลิป กูจะแดกหัวมึงไอ้ไข่หัว
ถือว่านี่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของกูแล้วกันนะ เอาแล้วนะมาเริ่มเกมกันเลย แชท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 อืมโอ้โอ้โอ้จำไว้นะครับผมคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่ควรรู้ขณะต่อสายไฟก็คือเฮ้ยมึงมาทำอะไรข้างหลังกูเนี่ย
เอ่อคือคือผมจะเอาถังน้ำมันไปเติมที่ห้อง engine ข้างบนอ่ะนะครับเอ่อไปแล้วนะ
อ๋อนั่นแหละครับผมคุณผู้ชมโปรดระวังตัวระวังตูดให้ดีนะครับผมไม่งั้นอาจจะได้เสียชัยในวันนี้ก็ได้
เออ
ชิบหายแล้ว
นี่นี่นี่ <laughs> มันต้องแบบนี้สิอีอุกกาบาตทุเรศมึงชนยันกูแทบจะสิงกูไปอยู่แล้วเนี่ยปะโถเอ้ย <laughs>
โอ้เฮ้เป็ดเอิมว่าแต่มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ยิงปืนอยู่ไงไม่เห็นเหรอ <laughs> โอ้โหกูเป็นอินโนสุเกะปะเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ฉันเห็นเออ <laughs> ฉันเห็น
มันช่างน่าเบื่อจริงๆกูจะยิงพวกมันครบทั้งยี่สิบลูกเนี่ยคือแบบแม่งเสียเวลาชิบหายเออพูดมากว่ะ
นายนี่พูดมากจริงๆเลยนะเป็ด ช่วยไปก่อนละ
ไอเวนเอ้ยให้กูยิงเสร็จก่อนไม่ได้หรือไงไอหัวขวด
ฮะไหนว่าไงนะ
เออเออเออมึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยตบแม่ง กลับเข้าร่างเดิม เออเออคือเดี๋ยวก่อนนะคือคือเฮียอะไรเนี่ยแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะเฮ้ โอ้ช่างมันเถอะกูไปทำ quest ดีกว่า <laughs> โอเคเอาละเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะตัดออกซิเจนแล้วก็ดักฆ่าแม่งดีกว่า <laughs> เฮ้ย
หลายวินาทีผ่านไป โอ้อีเวนเอ้ยใจคอมึงจะไม่มาแก้หน่อยเหรอฮะ
โอ้ชิบหายแล้วกูหายใจไม่ออก โอ้ย
เอิมมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย เออ โอ้ขอบคุณกูนึกว่ากูจะตายไปแล้วซะอีกเออ ขอบคุณ ร่วมตัว งานนี้ไม่ใช่ไอ้ไข่ที่ตายคนแรกแต่เป็นไอ้เป็ดที่มันตายอยู่ที่ห้องเวเพิล ไม่ ไม่สิ นาย นายนั่นแหละอีไข่แกเป็นคนฆ่าเขา อีทำไม ทำไมนายถึงทำแบบนี้ <laughs> กูเสียใจหรือดีใจเนี่ย
ใจคอมึงเนี่ยจะให้กูตายทุกคลิปเลยหรือไงเนี่ย
ใช่แล้วเพราะนายยอมไม่ได้ที่นายตายคนแรกทุกคลิปแต่ในคลิปนี้นายเลยฆ่าเขาเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดใช่ไหม
ตรรกะความคิดของพวกมึงเนี่ยสมกับสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์จริงๆ ไอ้ควาย
ไอ้ไข่มึงพูดอะไรเนี่ยเอิมงั้น เรา skip โหวตแล้วกันนะ
สแกนสแกน มึงรอกูแป๊บหนึ่งกูบริสุทธิ์กูบอกแล้วกูบริสุทธิ์
อืมไอ้ไข่สแกนแล้วอย่างนี้ก็แปลว่าต้องเป็นคนอื่นแน่ๆไอ้อาร์ตไหนว่าไงเออเออ เออกูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคือแบบว่าเออแต่ว่าเราขอไปทำ quest ของเราต่อดีกว่านะโอเคไว้เจอกันนะบ๊ายบาย เออ เอ้ย ให้ตายเถอะมันสงสัยในตัวฉันเฮ้ยเราไปดีกว่า หรือว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องปิดไฟ <laughs> เย้ยให้ตายเถอะไฟดับอี
เออเอ้ยไฟติดแล้ว อ่ะ อีหยังวะนั่นน่ะ
เดี๋ยวไอ้อาร์ตมึงเป็นอะไรเนี่ยแค่ขัดยอกเหรอกูมียาทานะช่วยมึงได้ ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด
เออ ตอนมันฆ่ากูมันก็บ้าๆแบบนี้แหละเอาละไปทำ quest ต่อดีกว่าปะ
ฉันเห็นมึงหยุดพูดเลยพวกเขาด้วยสปอตไลท์ได้โปรดเธอคือมันจะฆ่าใครตอนไหนก็ได้นะเว้ยแต่มันไม่ใช่ตอนที่กูลูดบัตรเข้าใจไหม
ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> มันใช้เวลานานไอ้เหี้ยแม่ง report มากูลูดไม่ได้สักที <laughs> อย่าร้องไห้สิน้องสองมุมกล้องมึงชวนคนดูเข้าใจผิดหมดแล้ว
แม่งเอ้ย
ฮะ เฮ้ย
อิทุเรศ อืมงั้นเรา skip โหวตไปดีไหมอ่ะ
โอเคตามนั้นก็ได้กูจะไปรูดบัตรต่อ
<laughs> กูรอดได้ไงวะเนี่ย
อาชแวบอืมการเป็น impostor ที่ดีนะครับผมคุณผู้ชมใจต้องนิ่งๆและฆ่าอย่างใจเย็นๆโอ้นั่นมันมาแล้ว
ฮะเมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย เอิมนายใครอยู่ในท่อโทนี่ หรือไออาร์ต ใคร เย้ย อยู่แม่งเอ้ยฮะ
ไปกันเลยสิวะ ไอ้ไข่เป็น impostor กูเห็นมันลงท่อ กูยังรูดบัตรไม่เสร็จเลยเพื่อน แต่กูหมั่นไส้แม่งขอโหวตด้วยแล้วกัน
What the fuck กูอีกแล้ว โอ้ไอ้บ้าเอ้ยคลิปนี้จะฆ่าผมอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยฆ่ากูเหอะเฮ้ย เอ้าสรุปไอ้ไข่ไม่ได้เป็น impostor เหรอ ใช่
ก็คือสรุปมันตายฟรี
<laughs>
งั้นก็แสดงว่ามึงเป็น impostor นะสิ
ใช่แล้ว
โอ้เฮียชิบหายแล้วไง
เพื่อ headshot